สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมาสอนโปรแกรม SmartBiz 366 นะคะ ในหัวข้อปิดบัญชีสินค้าคงเหลือต้นงวดปลายงวดแบบ Periodic นะคะ ด้วยโปรแกรม SmartBiz นะคะ ก็มาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราไปที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์เมนูนี้ก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยให้เราไปที่เมนูรายงานยอดสินค้าคงเหลือรายการเคลื่อนไหวนะคะ เพื่อที่จะดูยอดสินค้าปลายงวดนะคะ เพื่อที่จะนำมาบันทึกปิดบัญชีค่ะ กดคลิกเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเลือกเดือนเป็นเดือนมกราคมนะคะ ถึงเดือนมกราคม รหัสสินค้าก็ให้เราเลือกตั้งแต่รหัสแรก จนถึงสินค้าตัวสุดท้ายเลยนะคะ จากนั้นให้เราติ๊กเป็น PDF หรือจะเป็น Excel ก็ได้แล้วแต่เราสะดวกนะคะ ของเมย์จะเป็น PDF แล้วก็มาที่ลูกศรมุมบนขวามือนะคะ เพื่อออกรายงานค่ะ กดคลิกได้เลยค่ะ กด yes ค่ะ จากนั้นรอรายงานสักครู่นะคะ โอเคค่ะ เมื่อระบบแจ้งเตือนว่าได้รับรายงานแล้วนะคะ เราก็กดตกลงค่ะ จากนั้นรายงานสินค้าคงเหลือเป็นรายการเคลื่อนไหวนะคะ ก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เมื่อเราได้หน้ารายงานแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เราย้อนกลับไปที่โปรแกรม SmartBiz นะคะ จากนั้นออกจากหน้าเมนูรายงานนะคะ แล้วก็ให้เราไปที่บันทึกรายการรายวันค่ะ ให้เรากดเพิ่มค่ะ วันที่นะคะก็จะเป็นวันที่ 31 มกราคมนะคะ เป็นสมุดรายวันทั่วไปค่ะ จากนั้นคำอธิบายบันทึกบัญชีเราก็อาจจะพิมพ์ว่าบันทึกปิดบัญชีสินค้าต้นคงเหลือต้นงวดปลายงวดก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เรามากดเลือกผังบัญชีตรงนี้นะคะ แล้วก็ค้นหารหัสของสินค้านะคะ ก็วิธีการปิดบัญชีของสินค้าคงเหลือต้นงวดปลายงวดแบบ Periodic อะค่ะ เราก็ต้องทำการโอนสินค้าต้นงวดของเรานะคะ ให้ไปอยู่ในต้นทุนขาย แล้วก็ระหว่างเดือนนะคะ ถ้าเรามีซื้อสินค้าไม่ว่าจะเป็นซื้อสดซื้อเชื่อค่ะ เราก็ต้องโอนเข้าต้นทุนขายเหมือนกันค่ะ ก็คือสินค้าต้นงวดบวกซื้อนะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็จะลบกับสินค้าปลายงวดนะคะ ก็คือเราเดบิตสินค้าเข้ามาแล้วก็เครดิตต้นทุนขายออกไปสำหรับสินค้าปลายงวดนะคะ อันดับแรกเมย์ก็จะมาปิดตัวสินค้าต้นงวดก่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าสินค้าก็ได้ค่ะ ทีนี้เนี่ยเวลาคีย์ยอดยกมาค่ะ มันก็ต้องมีสินค้าต้นงวดเหลืออยู่ เราก็ต้องรู้ว่าสินค้าต้นงวดของเราอะค่ะเป็นเท่าไหร่นะคะ ซึ่งสินค้าต้นงวดเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในสินค้าสำเร็จรูปตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เราก็อาจจะพิมพ์เป็น แบบนี้ก็ได้ค่ะ โอนสินค้าคงเหลือต้นงวดเข้าต้นทุนขายนะคะ ก็ต้นงวดของเรานะคะ ในรายงานนี้ค่ะ มันจะไม่มีบอกต้นงวดแบบที่เป็นรวมอยู่ตรงนี้ค่ะ เราต้องนำมารวมเองก็คือนำยอดยกมาตรงนี้ ยอดยกมาตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ทั้งหมดที่เป็นยอดยกมาค่ะ มารวมมูลค่ากันให้หมด แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ เป็นต้นงวด เราก็จะเครดิตนะคะ 19110 เป็นสินค้าต้นงวดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวต้นทุนขายเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาทำทีเดียวก็ได้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำการเครดิตตัวซื้อสินค้าไม่ว่าจะซื้อสดหรือซื้อเชื่อที่เราทำไว้อะค่ะ ถ้าเราไม่รู้เราก็ดูในงบทดลองก็ได้นะคะ ว่าเราซื้อไปเท่าไหร่นะคะ เราก็จะเครดิตตัวซื้อออกไปนะคะ ก็พิมพ์คำว่าซื้อค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นซื้อสดกับซื้อเชื่อ 2 อย่างนี้นะคะ ซื้อสด แล้วเราก็อาจจะพิมพ์ประมาณว่าปิดยอดซื้อสินค้านะคะ สินค้าสด เข้า ต้นทุนขาย ค่ะ ก็ตัวเลขตรงนี้เอามาจากไหนก็ต้องเอามาจากงบทดลองนะคะ เราต้องเครดิตออกไป เดี๋ยวเมย์จะให้ดูงบทดลองคร่าวๆนะคะ ซึ่งในงบทดลองของเมย์อะค่ะ รหัสซื้อสินค้าสดนะคะ มันจะเป็นเท่าไหร่นะ เป็น 6,000 ค่ะ 6,000 ถูกต้อง แล้วก็ซื้อเชื่อค่ะ ซื้อเชื่อของเมย์ก็จะเป็น 2,400 นะคะ 2,400 ค่ะ แล้วก็เครดิตออกไปนะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะเป็นสินค้าปลายงวดนะคะ ซึ่งเราจะต้องเครดิตเข้ามาในสินค้าสำเร็จรูปค่ะ เราก็กดคลิกตรงนี้เลยค่ะ ไปที่สินค้าสำเร็จรูป ตรงนี้ค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นการโอนสินค้าปลายงวดไปเข้าโอนนะคะ โอนค่าสินค้าคงเหลือปลายงวดเข้าบัญชีสินค้าคงเหลือนะคะ ก็ตัวสินค้าปลายงวดเนี่ย เราก็สามารถดูจากรายงานการเคลื่อนไหวสินค้าณวันที่ 31 มกราได้เลยนะคะ สินค้าปลายงวดของเราจะเหลืออยู่ 25,110 ค่ะ 25,110 แล้วก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ 110 25110 ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราเหลือส่วนต่างผลต่างอยู่ทางด้านไหนนะคะ เราก็ทำการนำไปเข้าต้นทุนขายได้เลยค่ะ โดยกดคลิกตรงนี้นะคะ เลือกหาคำว่าต้นทุนขายค่ะ ต้นทุนขายนะคะของเมย์ก็จะอยู่ทางด้านเดบิตนะคะ 2,400 นะคะ มันก็คราวนี้เดบิตเครดิตก็จะดุลแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเราทำการตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดบันทึกร่างหรือว่ากดอนุมัติรายการก็ได้นะคะ ค่ะก็ขั้นตอนของการปิดสินค้าคงเหลือต้นงวดปลายงวดแบบ Periodic นะคะ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ